ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนหัวให้ ขอบคุณครับครับ นี่เขียนลายเซ็นเหรอฮะ พรเทพ เล่น TikTok ด้วยกับกับพี่เลอันเหรออืม อ๋อ พี่พรเทพนะ เมื่อกี้ก็เพิ่งถ่ายพ่อกับแม่เลอันไป ดีงามมากเลยถ่ายเป็นไงบ้างล่ะ ออกมาดูดีไหมออกมาดูดีไหม ดูดีนะ โอเคเลยขอบคุณครับ ชีวิตเราก็มีสีสัน อยากให้ท่านเกาะไหล่หน่อยไม่ใช่ลิงนะ อ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ เป็นแม่ดีๆครับอยากเป็นเพื่อนให้ตบไหล่กันซะแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับผอครับ สี่ปีแล้วนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าอีกสักสองสามท่านนะฮะ ถึง ยะลาก็ได้นะครับ ไม่คุยกันสักคำเลยไง จะไม่คุยกันหน่อยเหรอ ฮะ ดูโทรทัศน์ทุกวันเลยไงเคยดูในตู้เย็นบ้างไหมเคยเจอในตู้เย็นไหม อ่ะไรอันอันนั้นไม่ใช่หมูสับเจอตู้เย็นบ้างไหมอะไรนะดูโทรศัพท์แล้วก็หลับ นี่เหรอ แต่เชื่อแล้วกันนะ เรื่องจริงนะสิไม่ขัดกล้องเดี๋ยวยาว ถ้าขัดเดี๋ยวยาวขอบคุณครับมือเย็นนะสิ เลือดไม่เดิน ขอบคุณครับคุณแม่ ขอบพระคุณครับคุณแม่ครับอ่ายังไงลองมองกล้องก่อน โอเคจ้าสวยงามคุณแม่จ้า จ้า